นำเสนอลูกเต๋าพิเศษนะครับ เต๋า5หุ่นครึ่งนะครับ สั่งทำจากพิเศษนะครับ ลูกธรรมดาวัดดวง แบบว่าคุณเขย่าสามารถรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง 100% นะครับ เราจะมาดูการถ้วยธรรมดาครับอันนี้ถ้วยเราหนัก5ขีดนะครับ เป็นถ้วยเบานะครับ สั่งทำพิเศษ ถ้วยไม่มีอะไรครับ ฝาก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองเขย่าดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบที่ผมบอกจริงหรือเปล่า ดูนะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยครับ ผมจะเต็งลูก5ให้หน้าม้าเป็นเต็งลูก5ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคนย้ายจากลูก5เนี่ยไปตัวอื่นนะครับ ผมรับประกันได้ว่าโดนกินแน่นะครับ ว่าไปตัวไหนก็ตี รอบนี้มี5แน่นอน 100% นะครับ เปิดมาครับ554ครับ จะเห็นได้ว่าเต๋าชุดนี้เอาไว้ตีแต้มโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าถ้าสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ชุดละ 2,000 บาทนะครับ ดูครับเปิดที่2นะครับ เราจะเขย่าอีกว่ามีหรือไม่มี รอบนี้นะครับเขย่าอีกนะครับ รอบนี้ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า มีเลข5อีกครับ5มาแน่นอน 100% ครับ เราจะมาเปิดดูกันว่ามี5หรือเปล่า ถ้าสมมุติให้หน้าม้าส่งซิกให้หน้าม้าไปแทงเลข5ไว้ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคนอื่นยักย้ายไปแทงตัวอื่น ก็ต้องโดนเสียตังค์แน่ๆครับ ไฮโลออก5 4 2ครับ ก็ยังมี5อยู่นะครับ ดูนะครับ เปิดที่3ผมจะเขย่าให้ดูนะครับ ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ เปิดที่3ผมก็จะบอกได้เลยนะครับ รอบนี้ให้หน้าม้าไปเต็งเลข5ไว้ ไปเต็งเลข5ไว้ เปิดนี้มีแน่นอนครับ เป็น อีกเปิดหนึ่งผมบอกได้เลยว่ามี5ในตัวผมไม่มีเครื่องส่งสัญญาณใดๆนะครับ มีแต่ฝีมือเท่านั้นนะครับ ให้หน้าม้าไปแทงเลข5ไว้นะครับ เปิดมาครับ5 3 2ครับ มีอีกนะครับ ดูนะครับ จะเขย่าอีกนะครับ เปิดนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามี5อีกครับ เราจะมาดูครับว่าเปิดนี้มี5อีกก็ครับ5 2เอี่ยวครับ ก็ยังติด5อยู่นะครับ ใครสนใจสั่งมาได้นะครับ ชุดละ 2,000 บาทสามารถรู้ตัวออกได้นะครับ ใช้เครื่องต๊อดก็ไม่สามารถจะจับได้นะครับ ว่ามีหรือไม่มี รอบนี้ผมบอกได้เลยนะครับ รอบนี้ก็ยังมี5อยู่นะครับ เปิดมาครับ มีหรือไม่มีครับ มี4 5 6นะครับ ก็ยังมี5อยู่นะครับ ดูนะครับ เต่าวัดดวงเขย่ากันเห็นไม่มีอะไรครับ รอบนี้ผมบอกได้เลยว่ารอบนี้ไม่มี5ครับ ถ้าใครเต็ง6มา เต็ง5มา คุณก็เอาเต็ง5เนี่ยครับ ไปกักต่ำ6สมมุติเขาเต็ง5มา200คุณไปกักต่ำ6 เปิดมาครับ อย่างนี้คุณก็ได้กินเต็มๆนะครับเพราะมันไม่มี5เนี่ย อีกเปิดนะครับดูนะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับ รอบนี้นะครับมี5อีกครับผมจะบอกได้เลยว่ามีแน่นอนเพราะผมไม่ได้มีเครื่องส่งสัญญาณใดๆผมเล่นไฮโลมานานนะครับ เดินสายมาก็หลายที่นะครับเปิดดูครับเฉลยครับ6 5เอี่ยวนะครับก็ยังมี5อยู่นะครับ มาดูอีกทีนะครับว่าเขารู้หรือไม่รู้นะครับว่ามีหรือไม่มี รอบนี้ก็ยังมี5อยู่นะครับ เปิดมาครับ5 3เอี่ยวครับ จะดูนะครับรอบไหนถ้าไม่ติด5ผมก็จะบอกไม่มีนะครับ รอบนี้ก็มี5อีกนะครับดูครับท่านผู้ชม5 2เอี่ยวอีกนะครับ ก็ยังมี5ติดอยู่นะครับ ดูได้ครับสนใจก็สั่งซื้อมานะครับเป็นเต๋าวัดดวงนะครับสามารถรู้ได้นะครับ รอบนี้ไม่มี5ครับ อ๋อ หมดละ ตัดได้ปะตัดต่อได้ปะ
ไม่รู้ทำไม่เป็น ไม่มี55โผล่เลยกำลังจะดีอยู่แล้ว
พลาดนะพลาดนะพลาดละ เซฟไงวะ